Rich m a n s o p ชลออง3 0 0แสนซับแจกยับซับกระจายแจกหนักกว่า70,000บาทแจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ดและหูฟัง Laser Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์และ g i v เวอร์เชอมูลค่า199บาทมากกว่า100รางวัลพร้อมกิจกรรมชิงโชค2ชั้นอยากรู้ปะล่ะอยากรู้ก็ชักมาเลยที่ Rich Man Shop ทั้งในเฟสและไลน์ มาแล้วเอ้ยนี่มาแล้วมาแล้วปืนผมมาแล้วนนนนน,อนรอนีก่อนรอนีก่อน,าม,า,น,า,น,นา,า,ามืชุดเลอกตายน่าร้องฝาเมี ขวามมีขวามมีมีคนเข้ามาในเนี้ยไม่หายไปแล้วเป็นแล้อวะยมงเยอะขอแฝัไลา์ก่อนแล้วกันแต่น,นี้มีคนเนาะ ข้างบนข้างบน,บนยินกัน2คนแล้วยินก่นอนเฮ้ยฆ่าแชมเปี้ยนแล้วเหรอเอาสนุกเลยครับนี้ว,ว้าวโอเคเสียไม่อยากแถ่ายไปเมืองแฮะน่าสนใจโอเคเจอแล้ว <c oughs> Come on in. Old Painless is waiting. No, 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 no. i to grenade. Fire. Eating red. That was the last of them. Another squad bites the dust. Give me a sec. อ๋อหมดแล้วหรอเอาลที่ยิงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊งเมื่อกี้คืออ,อยู่<ฮ><ฮ>ยดีกดสกิลใส่เฉยใจนะเ,เว้<ฮ>ยพหนมอีกก็ปกเยใสใเลยงงเลยคูณสามปนไกลไปหนึ่งถ้าคูณสองหนา้าหรอ Ultimate's off cooldown. Who wants to see it rain? hell yeah, out. That's what I see. รือมันยังไงเราต้องไปตรงนี้เหรอ,อไปตรงนี้จริงๆผมออกมาจากซอกนี้ก็ได้ซอกนี้ก็เล่นได้ไงเนี่ยซอกนี้เล่นได้เลยโอ้ที่ถ้าเกิดว่ามีอะไรสไลด์ขึ้นไปข้างบนนะเฮ้ย <Hey, S 2> จัดโอเคละวเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว ไอ Ooh, ้ไรละตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งละตายไปดิเฮ็ดช็อตไปหนึ่งดอกโอ้แม่นเกินเวอร์ว่ะช็อตเมื่อกี้เวอร์จัดเลยเฮ็ดช็อตยังไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ไหน do oh, no. Give my shields a recharge. Warning. Warning. Down. Taking fire. Give me a sec. Recharging shield package being delivered. Me bilangwan มีเกาะให้เล่นทั้งวันอะจะเล่นมื่อเอาดลอ่ะแล้วก็กลับไปเพิ่มเกาะใหม่เอาดิมีเวลาให้เล่นทั้งวันจริงๆเว้ยมีเกาะเนี่ยอ่ะมีเกาะรีฟิวตรงนู้นให้ด้วยเอาดิมีเวลาให้เล่นทั้งวันอะบอกเลยหนึ่งสองออกมา กล้แล้วจริงจิงโจ้ปจะดหมดแล้วหมดยุคกิงโจ้แล้วมาดูว่าระหว่างกอะคุณกับกอะผมกันเยอะกว่ากันอะไรพหนม I'll if visual pop smoke cover. a we need มูไม่ได้มูมันยาก Give my shields a recharge Sniper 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 ยัดปืนกลอ,ออกมาโดนวะ làng ai tỏ, làng ai tỏ,ออกมา đi. Recharging Đi tỏa. Rồi tỏa. Rồi tỏa. Chìa, phải, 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 ระเบิดจุ่มโอเคนี่ไปดิก่อแตกว่าหนูดีครับผมสวัสดีครับเดยียบหลอยอก่อหมดก่อหมดเด้สกิลมาไม่ครบด้วยเนี่ย